อภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุมยังพันเต
วิสุงวิสุงรัตนาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สุ
ทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปาริสุตัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
ขอกุศลผลบุญส่วนนี้
ผลกุศลผลบุญส่วนนี
จงเป็นอุป้นิสัย
จงเป็นอุปนิสัย
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
แห่งพระนิพพาน
แห่งพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคต
เบื้องหน้านนเท
การ ข้างหน้านั้นเถ
ิน
ิ
อิมาน
น อิมานิ
ิ ภัตตานิ
ภัตตาน
จิ ตุปัจจยทาน
ปัจิจุปัจจยทาน
สัปิริวราน
สัปปิริวารานิ
สีรวันตัสสะ
สีรวัตตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
สีรวันโต
สีรวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตาน
จิตุปัจจยทาน
ปัจิจุปัจจยทาน
สัปิริวราน
สัปปริวารานิ
ิ ปฏิคันหาต
ปฏิคันุหาต
อัมหกัง
ุ อัมหากังี
ท ฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหา
ซึ่งภัตตาหาร
ร จตุปัจจยทาน
ปัจจุปัจจยทาน
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
้ ของพวกข้าพ้ระเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอพระคุณเจ้าจงร
ขัอพระคุณเจ้าจงรับ
บ ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจยทาน
ปัจจุปัจจยทาน
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อม้ทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่าน
เพื่อประโยชน์
ี้ เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลา
แก่ญาติทั้งหลาย
ย มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์
อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเว
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอจงได้รับผลบุญ
ขอจงได้รับผลบุญ
แห่งทานนี้
แห่งทานนี
ตามความป้ระสงค์
ตามความประส
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
งค์ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดกาลนานเทินสาธุสาธ
ิน สาธุ สาธุ
ุ
สา
สาธ
ธุ
ุ
อนุโม
อนุโมทามิ
ทาม
ิ
พวกปกครองเขาก็ไปฮีดเอาตัว
โชคดีป่ะคุณพี่
บ่ซื้อเซามาสองงวดแล้วนะ
เจ้โอ้ครับ
เขาเฮ็ดบ่ถือบ่แห้งสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาแบ่งกันไว้แต่อยู่กรุงเทพฯ
อืม อืม อืมมันบ่ธรรมดาติ
เพราะว่าตลาดสลากกินแบ่งนี่แหน่
อืม ครับ สลากกินแบ่งมันว่าเออเอาไปพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่ายอดอ่าปัจจุปัจจัยที่เพิ่นได้มาทำบุญอยู่อ่าที่วัดป่านี่พ่อพี่น้องกับพ่อพี่น้องสิได้อาจารย์สมหวังก็สิได้ซอยเคียงทำไฟเพิ่นจักพันเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับอ่าอยู่วัดวัดจังก็พอวัดป่าก็
ป่าภูมืด
วัดป่าภูมืดบ้านเทพประทับเนาะพ่อเนาะเออนะครับอ่าเคียงทำไฟเพิ่นบ่มีพ่อพี่น้อง
เพิ่นมีฟืนมีไฟเพิ่นมีแต่หม้อแปลงโซลาร์เซลล์ซื่อ
เอ่อ ที่โซลาร์เซลล์มันบ่พอ
มันใช้บ่พอ
อืมครับเอาสาธุสาธุเอาบุญฝากไว้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคนญาติธรรมสุขุสุคนครับโชค